ไม่มาจะไปให้เดี๋ยวก็ต้องไปบอกตังค์ลูกหลานเลยเดี๋ยวนี้มามันเดี๋ยวมันเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันซื้อข้าวด้วย ก็ต้องให้มันอีก
สมัยนี้เรามีทำอะไรซื่อ
เออ
นี่ถ้ามันซื่อสัตย์กับเราเราไม่ว่ามันหรอกแต่มันไม่ซื่อสัตย์กับเรา
มันทำเลย เอา ตัวอะไรมาปีใหม่ มันทอนให้ผม60แล้ว นี่มันบอก มันได้ตังค์ไปแล้วมันบอกมันจะไม่ได้ มันไม่ได้แล้วเสร็จมันเรายังไงที่ผมไปงานเขาแก้วเนี่ยมันต้องวิ่งเข้าวิ่งออกทุกวันแล้วมันเอารถไปจอดทุกวันมันเอารถไปทำงาน ทำไปจอดนะกลางคืนมันบอกไม่มีไฟมันบอกรถมันไม่มีไฟโอ้โหเข้าทางมันหมดเลยหลวงพ่อ รถมันมีไฟเออ เออ รถมันไปจอดไว้ข้ามเลย จอดไว้ข้ามถึงว่ามาไปจอดบ้าน อยู่ได้เลย
ใช่ใช่ถึงเนี่ยนะครับ เลยถามแบตกันครับ แล้วอ้าวมันต้องถามเขาว่ายกเสร็จแล้วไปไหนต่อ ประกอบ
ติดสังฆราชเลย
โอ้100 ครั้งเลย
ขอเชิญพุทธศาสนิกชน และศิษยานุศิษย์ของวัดเขาสุกิมทุกท่าน ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสบุญสิริปุญโญ อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม ณ เมรุวัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กำหนดการวันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2560 เวลา 10 นาฬิกา พิธีเคลื่อนสรีระสังขารพระญาณวิลาสลงจากศาลาการประเรียน ขึ้นสู่จิตตกธาน มีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลตลอดทั้งวัน เวลา 19 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ พระสงฆ์10 รูป สวดพระอภิธรรม วันที่ 8 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบเมรุวัดเขาสุกิม มีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลตลอดทั้งวัน เวลา 13 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ พระเถรานุเถระ 68 รูป บังสุกุล จากนั้นพิธีกรกล่าว กราบอาราธนานิมนต์ พระเถรานุเถระ วางดอกไม้จันทน์ตามด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน ขบวนอัญเชิญไฟพระราชทาน เดินทางมาถึงมณฑลพิธี เวลา 15 นาฬิกา ประธานในพิธี จุดไฟพระราชทานเพลิงศพ วันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา ประกอบพิธีสามหาบเก็บอัฐิ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธี อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2560 ขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน เข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระญาณวิลาสบุญ สิริปุญโญ หรือท่านเจ้าคุณบุญ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม ครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน เมรุวัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กำหนดการวันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2560 เวลา 10 นาฬิกา พิธีเคลื่อนสรีระสังขารพระญาณวิลาสลงจากศาลาการประเรียน ขึ้นสู่จิตตกธาน มีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ตลอดทั้งวัน เวลา 19 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ พระสงฆ์10 รูป สวดพระอภิธรรม วันที่ 8 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบเมรุวัดเขาสุกิม มีพิธีทอดผ้า 13 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ พระเถรานุเถระ 68 รูป บังสุกุล จากนั้นจุดไฟพระราชทานเพลิงศพ วันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกาประกอบพิธีสางหาเก็บอัฐิพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธี อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2560 ขอเรียนเชิญพุทธพร้อมเพรียงกัน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ของวัดเขาสุกิมทุกท่านร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสบุญสิริปุญโญ อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมณเมรุวัดเขาสุกิมตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีกำหนดการวันเสาร์ที่ 7 มกราคมทุกท่านร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสบุญสิริปุญโญ อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่อดีตเจ้า
สบายดีนะพี่
แก่ไปแล้วไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
อาวาสวัดเขาสุกิม ณเมรุวัดเขาสุกิม
แหม
ตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ไม่เป็นไรไม่แก่
กำหนดการ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ของวัดเขาสุกิมทุกท่านร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสบุญสิริปุญโญ อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมณเมรุวัดเขาสุกิมตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีกำหนดการวันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2560 เวลา 10 นาฬิกา60 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบเมรุวัดเขาสุกิมมีพิธีทอดผ้าไตรบางสกุลตลอดทั้งวันเวลา 13 นาฬิกามีพระธรรมเทศนาหนึ่งกันพระเถรานุเถระ
เขาให้ขึ้นไปถ่ายข้างบนไหมเนี่ยพี่
68 รูปบางสกุล
แทงล่างอะสวยกว่าบน
จากนั้นพิธีกรกล่าวกราบอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระ
แทงล่างมันได้เต็มไง
วางดอกไม้
อืม
มันไม่เต็ม
จันทน์ ตามด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เขาให้ขึ้นข้างบนไหมเนี่ยพี่
ขึ้นได้
ที่มาร่วมงานขบวนอัญเชิญไฟพระราชทาน
ให้พี่เขาถ่ายรูปหน่อย
เดินทางมาถึงมณฑลพิธี
ใช่
เวลา 15 นาฬิกาที่ 9 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกาประกอบพิธีสางหาเก็บอัฐิพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธี อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2500 ท่านเจ้าคุณบุญอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ขอเชิญพุทธศาสนิกชน และศิษยานุศิษย์ของวัดเขาสุกิมทุกท่าน ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสบุญสิริปุญโญ อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม ณ เมรุวัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กำหนดการวันเสาร์ที่ 7 ตลอดทั้งวัน เวลา 19 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนา1กัน พระสงฆ์10 รูป สวดพระอภิธรรม วันที่ 8 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบเมรุวัดเขาสุกิม มีพิธีทอดผ้าไตรบางสุกุลตลอดทั้งวัน เวลา 13 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนา จากนั้นพิธีกรกล่าวกราบอาราธนานิมนต์พระ
ไม่เสร็จเลย
วันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา ประกอบพิธีสามหาเก็บอัฐิพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธี อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2560 ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านเข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสบุญสิริปุญโญ หรือท่านเจ้าคุณบุญอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมครั้ง วัดเขาสุกิม ณ เมรุวัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กำหนดการวันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2560 เวลา 10 นาฬิกา พิธีเคลื่อนสรีระสังขาร พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบเมรุวัดเขาสุกิมอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระวางดอกไม้จันทน์ตามด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานขบวนอัญเชิญไฟพระราชทานเดินทางมาถึงมณฑลพิธี เวลา 15 นาฬิกาประธานในพิธี กชนทุกท่านเข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสผู้ศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ของวัดเขาสุกิมทุกท่านร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระญาณวิลาสบุญสิริปุญโญ อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ อดีตเจ้ากาพิธีเคลื่อนสรีระสังขารพระญาณวิลาสลงจากศาลาการประเรียนขึ้นสู่จิตตกธานมีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลตลอดทั้งวัน เวลา 19 นาฬิกามีพระธรรมเทศนา1กันพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ขอเจริญ